คุณเคยเห็นมหานครที่วิ่งด้วยความเร็วแสง แต่กลับหยุดเวลาไว้ได้ในขณะเดียวกันไหมครับ เรากำลังพูดถึงเมืองหลวงที่ถูกปรามาสว่าเป็นเพียงเมืองทางผ่าน แต่ในปี 2026 นี้ เมืองนี้กำลังกลายเป็นหัวใจใหม่ของอาเซียนที่เชื่อมโลกทั้งใบเข้าด้วยกัน ตึกสูงกำลังเบียดตัวขึ้นท่ามกลางเสียงสวดมนต์ยามเช้า รถไฟความเร็วสูงพุ่งทะยานผ่านทุ่งนา และที่นี่คือที่เดียวในโลกที่คุณสามารถคุยดีลธุรกิจระดับพันล้านในตอนบ่าย และมานั่งปูเสื่อจิ้มข้าวเหนียวริมโขงในตอนเย็น โดยไม่มีใครรู้สึกว่ามันผิดแปลก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาครับ แต่มันคือความลับของการรักษาจิตวิญญาณ ในยุคที่ทุกอย่างพร้อมจะกลืนกินเรา เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกโมเดิร์นเวียงจันทน์ เมืองที่โตเร็วที่สุด แต่กลับมีลมหายใจที่สม่ำเสมอที่สุดในโลก
ลองหลับตาลงสักนิดครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีก่อน เวียงจันทน์ในความทรงจำของคุณคืออะไร ถนนดินแดงที่ฝุ่นตลบยามรถสามล้อวิ่งผ่าน หรือภาพพระสงฆ์เดินเรียงแถวรับบิณฑบาตท่ามกลางสายหมอกจางๆ เวียงจันทน์ในวันวานไม่ได้มีตึกสูงมาเป็นเครื่องวัดความเจริญ แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่า Heritage Foundation หรือรากฐานแห่งมรดกที่แข็งแกร่งที่สุด เมืองนี้ไม่ได้ใช้กำแพงอิฐมาป้องกันศัตรู แต่ใช้รอยยิ้มและความใจเย็น เป็นเกราะป้องกันความวุ่นวายจากโลกภายนอก พระธาตุหลวงในสายตาคนนอกอาจเป็นเพียงสถาปัตยกรรมสีทองอร่าม แต่สำหรับคนลาว ที่นี่คือหลักใจ เป็นเข็มทิศทางจิตวิญญาณที่ไม่ว่าเมืองจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ถ้าพระธาตุหลวงยังคงเหลืองทองสะท้อนแสงอาทิตย์อยู่ นั่นหมายความว่าความเป็นลาวยังไม่หายไปไหน และการเดินผ่านประตูไซในวันวาน มันคือการตอกย้ำถึงการยืนหยัดเพื่อเอกราช เวียงจันทน์สอนให้เรารู้จักคำว่าพอดีมานานก่อนที่โลกจะรู้จักคำว่ามินิมอลเสียอีกครับ ความเงียบของวัดวาอารามไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือพื้นที่ว่างให้เราได้หายใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนในยุค 2026 นี้โหยหามากที่สุด
แต่แล้วเวลาก็หมุนมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ลาว จากเมืองที่ถูกมองว่าเป็น landlocked แต่วันนี้ในปี 2026 เวียงจันทน์กระโดดข้ามขีดจำกัดนั้นมาเป็น Land-Linked หรือศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ลองลืมภาพเวียงจันทน์ที่เงียบเหงาไปชั่วคราวครับ เพราะตอนนี้ที่เวียงเตียนโลจิสติกพาร์ค เครื่องจักรและนวัตกรรมกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่ง นี่คือประตูบกที่เชื่อมจากคุนหมิง ทะลุลงไทยไปถึงสิงคโปร์ และเชื่อมยาวไปถึงยุโรป ลองจินตนาการดูนะครับ รถไฟความเร็วสูงลาวจีนไม่ได้แค่ขนคน แต่มันขนโอกาสมหาเศรษฐีจากทั่วโลกกำลังจับตามองเมืองหลวงแห่งนี้ เพราะมันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเส้นทางสายไหมยุคใหม่ เวียงจันทน์วันนี้ไม่ได้พัฒนาแบบสะเปะสะปะ แต่เป็น Smart and Green City เราเริ่มเห็น 5G ที่เสถียรกว่าหลายประเทศในภูมิภาค เห็นรถบัสไฟฟ้าหรือ EV Tour Bus วิ่งเงียบๆ ผ่านวัดศรีสะเกษ และเห็นคนรุ่นใหม่นั่งทำงานใน Co-working Space ระดับ High-end แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคืออะไรไหมครับ ท่ามกลางความล้ำสมัยเหล่านั้น เวียงเตียนริเวอร์ฟรอนต์หรือริมโขงโฉมใหม่ กลับยังรักษาความขลังไว้ได้ คุณจะเห็นวัยรุ่นถือไอโฟนรุ่นล่าสุด ถ่ายรูปเช็คอินร้านกาแฟสุดชิค แต่อีก 5 นาทีต่อมา เขาก็เดินไปนั่งกินปิ้งไก่กับครอบครัว บนเสื่อข้างถนนริมโขงเหมือนเดิม นี่คือไฮบริดไลฟ์สไตล์ที่หาที่ไหนไม่ได้ในโลก เมืองมันฉลาดขึ้น smarter แต่มันไม่ได้เย็นชาลงเลยแม้แต่นิดเดียว
ต่อให้ตึกสูงจะขึ้นกี่สิบแท่ง หรือนิคมอุตสาหกรรมจะขยายใหญ่แค่ไหน แต่ทุกๆ 6 โมงเช้า เวียงจันทน์จะกลับเข้าสู่โหมดหยุดนิ่งอย่างอัศจรรย์ ภาพของนักธุรกิจหนุ่มในชุดสูทหรือวัยรุ่นที่เพิ่งเลิกจากงานพาร์ทไทม์ต่างพากันนั่งลงบนสาดหรือเสื่อ วางรองเท้าไว้ข้างตัว และประคองขันข้าวเหนียวด้วยความเคารพ เพื่อรอใส่บาตร นี่คือความลับที่นักลงทุนต่างชาติทึ่งที่สุด เพราะในขณะที่เมืองอื่นเปลี่ยนความเจริญเป็นความรีบเร่ง แต่คนเวียงจันทน์กลับใช้ความเจริญมาทำให้การรักษาประเพณีนั้นง่ายขึ้น เราเห็นการสั่งชุดตักบาตรผ่านแอปพลิเคชัน เราเห็นการแชร์งานบุญประเพณีผ่านไลฟ์สด แต่สิ่งที่อยู่ในใจนั้นคือของจริงไม่ใช่คอนเทนต์ ไม่ว่าโลกจะไปถึงปี 2026 หรือ 2030 งานบุญนมัสการพระธาตุหลวง หรืองานบุญแข่งเรือริมน้ำโขง ยังคงเป็นวันที่คนลาวต้องกลับบ้าน มันไม่ใช่แค่เทศกาลท่องเที่ยว แต่มันคือการประกาศก้องว่าเราคือใคร ความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อที่เรียกว่าน้ำใจลาวยังคงไหลเวียนอยู่ คุณยังสามารถหลงทางในเวียงจันทน์แล้วเจอคนลาวขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งถึงที่พร้อมรอยยิ้ม หรือนั่งในร้านอาหารแล้วโต๊ะข้างๆ แบ่งปันกับข้าวให้ชิม เพียงเพราะเห็นว่าคุณเป็นแขกบ้านแขกเมือง ความล้ำสมัยอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าตึกรามบ้านช่องไป แต่ซิมการ์ด 5G ก็สู้แรงศรัทธาและน้ำใจของคนที่นี่ไม่ได้เลยครับ ในส่วนนี้เวียงจันทน์กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า ความล้ำทางเทคโนโลยีกับความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ สามารถเดินจูงมือกันไปได้ โดยไม่มีใครต้องทิ้งใครไว้ข้างหลัง พูดถึงเรื่องน้ำใจ ผมมีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานบทหนึ่งในเวียงจันทน์ช่วงปีที่ผ่านมาครับ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวฝรั่งกลุ่มหนึ่งครับ เดินสะพายเป้เที่ยวชมเมืองตามแผนที่ Google Map ปกติเลย แต่วันนั้นดันเป็นช่วงงานบุญประเพณีพอดี ฝรั่งกลุ่มนี้ก็เดินหลงเข้าไปในซอยหนึ่ง เห็นเขากางเต็นท์ตั้งโต๊ะจีนเรียงราย มีกับข้าววางเต็มโต๊ะ มีเสียงดนตรีสนุกสนาน ด้วยความที่เขาไม่รู้ครับ เขาคิดว่านี่คือ pop-up restaurant หรือร้านอาหารพื้นเมืองที่เปิดเฉพาะกิจ เขาก็เดินดุ่มๆเข้าไปนั่งที่โต๊ะว่างเลยครับ แล้วก็พยายามจะเรียกพนักงานมาสั่งอาหาร แต่เชื่อไหมครับ คนลาวเจ้าของงานบุญวันนั้น เห็นฝรั่งกลุ่มนี้เดินเข้ามาหน้าตาเหลือหลา แทนที่จะบอกว่านี่งานส่วนตัวนะ เข้ามาไม่ได้ คนลาวท่านนั้นกลับยิ้มกว้างและตะโกนบอกแม่ครัวว่า เอ้า มีแขกบ้านแขกเมืองมา เอากับข้าวมาขึ้นโต๊ะเร็ว หลังจากนั้นไม่ถึง 5 นาทีครับ ทั้งลาบ ทั้งต้มยำ ทั้งไก่ย่าง ข้าวเหนียวร้อนๆ ถูกยกมาวางเต็มโต๊ะ ฝรั่งกลุ่มนั้นก็นั่งกินกันอย่างเอร็ดอร่อย พลางชมว่า โห อาหารที่นี่เสิร์ฟเร็วมาก แถมบริการดีสุดๆ พอกินอิ่มเสร็จ พวกเขาเรียกเช็คบิลครับ พยายามจะควักเงินจ่าย เจ้าของบ้านรีบโบกมือเลยครับ บอกเป็นภาษาลาวปนภาษามือว่า บ่เป็นหยัง มากินบุญด้วยกัน ไม่เก็บเงิน พอฝรั่งกลุ่มนั้นเข้าใจความหมายว่านี่คืองานบุญ ไม่ใช่ร้านอาหาร พวกเขาหน้าแดงด้วยความเขินเลยครับ แต่สิ่งที่น่ารักที่สุดคืออะไรไหมครับ แทนที่พวกเขาจะเดินออกไปเฉยๆ พวกเขากลับขอร่วมอนุโมทนาบุญ ด้วยการควักเงินลงในขันทำบุญของงานนั้นไปร่วมหลายพันบาท แถมยังลุกขึ้นรำวงไปกับชาวบ้านอย่างสนุกสนาน นี่แหละครับคือเวียงจันทน์ เมืองที่คุณอาจจะเดินหลงทางเข้าไปในที่แปลกๆ แต่คุณจะไม่มีวันหลงเหลือความหิว หรือหลงเหลือความโดดเดี่ยวกลับออกไปแน่นอน เพราะคำว่า บ่เป็นหยัง และกินข้าวนำกัน มันคือ DNA ที่แอปพลิเคชันไหนก็จำลองไม่ได้
คำถามสำคัญคือ เวียงจันทน์จะหยุดอยู่แค่นี้ไหม ยุทธศาสตร์ปี 2026 ถึง 2030 ของลาว ไม่ได้มองแค่กำไรเป็นตัวเลข แต่เขากำลังสร้าง cultural economic development เขากำลังบอกโลกคืนว่า เราจะเป็นเมืองหลวงที่ทันสมัยที่สุด แต่เราจะไม่ทิ้งรากเหง้า ในอนาคตอันใกล้ เวียงจันทน์จะเป็นเมืองที่ดึงดูด digital nomad จากทั่วโลก ไม่ใช่เพราะมีอินเทอร์เน็ตเร็วอย่างเดียว แต่เพราะที่นี่มี work-life balance ที่แท้จริง คุณสามารถทำงานหนักได้ในตอนเช้า และเข้าถึงความสงบของจิตใจได้ทันทีในตอนเย็น โดยไม่ต้องขับรถออกไปนอกเมืองเป็นร้อยกิโลเมตร คนลาวทุกคนกำลังร่วมกันสร้างเมืองที่มหาเศรษฐีอยากมาลงทุนเพราะความพร้อม และอยากมาอยู่เพราะความสุข มันคือเมืองหลวงที่ไม่กดดันให้คุณต้องวิ่งจนลืมหน้าเพื่อนบ้าน เมืองที่ตึกสูงอาจจะบังแดด แต่ไม่เคยบังน้ำใจ สุดท้ายแล้วครับ โมเดิร์นเวียงจันทน์ไม่ใช่แค่เรื่องของความร่ำรวยทางวัตถุ แต่คือความสำเร็จของการไม่ลืมตัวตน เวียงจันทน์กำลังสอนเราว่า การพัฒนาที่แท้จริงไม่ใช่การทำลายอดีตเพื่อสร้างอนาคต แต่มันคือการนำอดีตที่งดงามมาเป็นปุ๋ยชั้นดีให้ต้นไม้อนาคตได้เติบโตอย่างมั่นคง เมืองหลวงที่โตเร็วที่สุดแห่งนี้กำลังบอกเราว่า คุณจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ได้ ตราบใดที่จังหวะหัวใจของคุณยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกับความเรียบง่ายและความสุข ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับเราในวันนี้ หากคุณกำลังมองหาเมืองที่รวยไปพร้อมกับความอบอุ่น เวียงจันทน์ยังคงรอเปิดประตูต้อนรับคุณอยู่เสมอ ริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้ สิเจริญไปด้วยกัน สวัสดีครับ